สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปูวีกับน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เส้นทางสู่พระเอกของน้องคอปเตอร์เริ่มต้นแล้ว หลังปู่วีออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ โพสต์แบบใดเนาะบัดทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ ก็คือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับผมทางปู่วีนะครับ ก็คือวีรพงษ์ วงศิลป์ ศิลปินภูไทยนะครับ หมายถึงว่าชื่อเฟซลาวเด้อครับ ลาวก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้อง ลาวโพสต์เฟซแล้วก็พร้อมเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ลาวโพสต์แบบนี้นะครับ หัดวาดท่าให้พระเอกน้อย พระเอกคอปเตอร์ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ หัดวาดท่าก็คือหัดลำนั่นแหละครับ หัดลำ หัดการวางตัวให้น้องคอปเตอร์ พร้อมกับลงคลิปวิดีโอนะครับ ในคลิปนี้ก็คือสิเป็นคลิปของทางปู่วีนะครับ สอนน้องคอปเตอร์ในการลำ ในการวาดท่าของพระเอกนะครับ ว่าพระเอกเขาต้องวางตัวจั่งใด วางมาดจั่งใด ว่าซั่นครับพี่น้อง อันดับแรกนะครับ ลาวก็สิสอนการนั่ง แล้วก็การวาดสายตา ว่าซั่นครับ การนั่งต้องนั่งแบบสง่าผ่าเผยนะครับ อกผายไหล่ผึ่ง ว่าซั่นครับ อย่าไปนั่งห่อโตนะครับ ก็สิมีแบบที่แรกๆนะครับ น้องคอปเตอร์ก็ทรงยิ้มๆนะครับ ยิ้มๆหัวเราะแหน่จั่งซี้นะครับ ปู่วีลาวจริงจังเลยครับ บ่แม่นของเล่นเด้นี่ ตั้งใจเด้อ ว่าซั่นครับ โอ้ แบบให้เลยเด้พี่น้องนะครับ จริงจังเลยเด้ครับ ก็หมายถึงว่าลาวสิสอนวิชา ถ่ายทอดวิชาให้ทุกอย่างเลยนะครับ หลังจากนั้นลาวก็สอนว่าออกมานั่งเสร็จ วาดสายตา กวาดสายตาเบิ่งท่านผู้ชม กวาดจั่งใดจั่งซี้นะครับ ลาวสอนเบิดพี่น้องนะครับ สอนการลำนะครับ ว่าการเป็นตัวเอกหรือว่าการเป็นพระเอกเสียครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องว่าต้องลำประมาณใดจั่งซี้นะครับ คือสอนแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เว้าง่ายๆเลยนะครับ ปู่วีนะครับ พร้อมดันหลานรักเต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลาวถึงกับแคปชั่นว่า หัดวาดท่าให้พระเอกน้อย พระเอกคอปเตอร์ ว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้น FC เห็นก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง ตั้งใจเอาเด้อบักหล้า ว่าซั่นนะครับ ปู่เพิ่นสอนให้บักคักเลย ว่าซั่นเด้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งกันอีกยาวๆล่ะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการเป็นพระเอกนะครับของน้องคอปเตอร์ได้เริ่มต้นแล้วนะครับ ปู่วีออกมาโพสต์เลยนะครับว่าพระเอกน้อย พระเอกคอปเตอร์ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ